ฉันไม่ได้ขี้อวดเหมือนพวกนายเว้ย ฉันต้องดิ้นรนมา 3 ปี รถเบนซ์อยู่ในมือเว้ย
โห
มีเบนซ์
นี่มึงขับแค่เบนซ์เหรอวะมึงดูของกู ปอร์เช่เว้
เฮ้ยได้
ย
โหสุดยอด
ว่ะได้ว่ะ
เออเติร์ดมึงขับรถอะไรวะ
ใช่ธุรกิจมึงกำลังไปได้โล่งเลยนะเอาออกมาโชว์หน่อยดิ
ไหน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 ดูดิ
เฮ้ยตอนนี้กูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้โหนี่สาร GTR
GTR เลยว่ะสุดว่ะมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เออไอ้เล็กทำไมยังไม่มาวะ
เออนั่นดิ
โอเคโอเค
พี่แต่งตัวดีขนาดนี้จะไปไหนเนี่ย
เติร์ดกลับมาแล้วพวกเราจะไปดื่มกันสักหน่อย
เฮ้ยเล็ก เมื่อไหร่มึงจะมาวะตอนนี้ทุกคนถึงแล้วนะรอมึงคนเดียว
ได้ได้ได้ กูกำลังไป
ไม่ต้องไป เติร์ดเขาเป็นเจ้าคนนายคนไปแล้วส่วนคนอื่นชีวิตเขาก็ดีกว่าพี่ พี่จะไปทำไมไปให้เขาหัวเราะเหรอ
นี่มิวพูดบ้าอะไรเนี่ย พวกพี่เล่นกันตั้งแต่ตอนเด็ก เพื่อนพี่ไม่ดูถูกพี่หรอกเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เดี๋ยวมิวจะทำให้พี่เห็นเอง ว่าเขาเป็นคนแบบไหน พี่เติร์ด อย่างพี่เล็กกันนะ ไม่มีปัญญาไปทานข้าวกับเถ้าแก่อย่างพวกพี่หรอก งานเขายังทำไม่เสร็จเลย เขาคงไม่ไปแล้วแหละ พวกพี่เล่นกันให้สนุกเลยค่ะ
น้องมิวไปทำงานแค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งให้อเล็กออกมาสังสรรค์กับพวกเราบ้าง
พี่เติร์ด พี่เล็กยังต้องทำมาหากิน ค่านมลูกแทบจะไม่มีอยู่แล้ว
นี่มิวจะพูดเรื่องพวกนี้ทำไม
ช่างมันเถอะ
พี่เห็นไหม ขาดพี่ไปคนนึงเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไหนอะเพื่อนรัก พี่ดูพี่สิ พี่เป็นแค่พนักงานก่อสร้าง เขารวยขนาดนั้น พี่จะเอาอะไรไปเทียบกับเขา เอาโทรศัพท์มา ไปทำงานต่อ พวกเขาไม่เคยเห็นหัวพี่อยู่แล้ว พี่จะไปอะไรอาวรณ์พวกเขาทำไม เขาไม่สนใจพี่หรอก ตอนเนี้ยเรากับเขามันต่างกันเกินไป
มาเพื่อน เรามาหาค่านมหลานด้วยกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม